สำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูหนัง ดูซีรีส์หรือแม้แต่ดูอนิเมะจากต่างประเทศนะครับ ผมขอแนะนำ Upper VPN นะครับ จะเป็น VPN ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปดูคอนเทนต์ต่างๆ จากต่างประเทศได้ บางทีคุณเห็นผมรีวิวแล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันดูไม่ได้นะในแอปเรา เพราะว่าคุณยังไม่ได้ต่อ VPN ไง ผมขอแนะนำนะครับ อันเนี้ยสามารถโหลดได้ฟรีนะครับ ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับ เวลาคุณโหลดมาปุ๊บ คุณก็ Connect เลยครับผม มีทั้งแบบฟรีนะ หรือแม้แต่แบบพรีเมียมนะครับ ก็จะไม่มีโฆษณาด้วย แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์มากขึ้นนะครับ แล้วเน็ตก็จะแบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดอะดูอะไรไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับ ขอแนะนำเลยนะทุกคน Upper VPN ครับผม โอเคครับ ก็ผมเพิ่งกลับมาจากโรงหนังเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะ แล้วก็มีสปอยนิดหน่อยนะครับ มาคุยกันหลังดูจบนะสำหรับภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าโรงไม่กี่วันนี้เองนะครับ Black Adam ก็ได้ The Rock มานะครับ ตอนที่รู้โปรเจกต์ว่าจะได้ The Rock มานี่ทุกคนก็ฮือฮาวูวามากนะครับ แถมด้วย Pierce Brosnan อีกนะครับ 007 ของเราเนี่ย ก็มาแสดงเป็น Doctor Fate ด้วยนะครับ เรื่องราวของ Black Adam เนี่ยมันจะเป็น มันเคยเกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วนะครับ ตัวของ Black Adam เนี่ยได้พลังตั้งแต่ตอนสมัยนั้นนะครับ หนังมันเล่ามาถึงยุคปัจจุบันนะ ตอนที่เป็นเมืองในปัจจุบันแล้วแต่เมืองเนี้ยมันจะเป็นเมืองที่ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ เมืองที่ชื่อว่าเมืองคันจักนะครับ ไอเมืองเนี้ย มันจะอยู่เป็นประเทศนะครับที่อยู่แถวๆแบบอียิปต์อ่ะจะอยู่แบบ North African นะครับจะเป็นแอฟริกันแบบบนๆประมาณนั้นนะ คนก็จะดูเหมือนแบบตะวันออกกลางไหมดูประมาณนั้นนะครับ แต่เขาก็จะมีเรื่องแบบ God of Egypt ประมาณนั้นเหมือนกันนะ เรื่องราวเนี่ยครับก็คือเขาจะตามล่าหามงกุฎสปาร์กนะครับ มงกุฎเนี่ยมันเป็นมงกุฎที่ใครได้ครอบครองจะมีพลังวิเศษนะครับ ซึ่งเป็นมงกุฎที่หล่อมาจากแร่นะครับ ที่เรียกว่าอิเทเนียมนะครับ เมื่อสมัย 5,000 ปีก่อนใช่ไหมตอนนี้เขาแบบขุด แล้วก็แรงงานทาสก็ต้องมาขุดแร่กัน แล้วก็เอามาหลอมให้เป็นมงกุฎนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับ ตัวของเอเดรียนานะ ซึ่งจะเรียกว่านางเอกไหมไม่ใช่นางเอกนะเป็นคุณแม่แล้วกันฮะเขาก็เป็นพวกแบบแก๊งที่ เป็นอาชญากรแหละ แต่คือหลักๆอ่ะนางก็เหมือนเป็นนักล่าสมบัติด้วยนะ นางก็ไปหาได้หามงกุฎมาได้นะครับ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบมีการซ้อนแผนจะแย่งมงกุฎกัน แล้วก็ต้องไปปลุก เพชรอดัมนะครับ เพชรอดัมเนี่ยก็คือตัวของ The Rock เนี่ยแหละครับ Dwayne Johnson นะ แต่ว่า <laughs> อันนี้ขอพูดนิดหน่อยคือเพชรอดัมอ่ะตอนสมัยก่อน 5,000 ปีที่แล้วอ่ะ มันมีร่างกายที่ผอมนะครับ เพราะว่า มันยังไม่มีพลังของชาซัมไง แล้วมันก็จะแบบแค่ตัวผอม เป็น The Rock ที่ต้องใช้ CGI นะครับ เพราะว่า The Rock ตัวจริงแม่งบึกเกิน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเอา CGI The Rock มาเป็นแบบคนผอมนะครับ ใส่หน้าลงไป ทีนี้เนี่ยพอปลุก Black Adam มาใช่ไหมครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ ทำลายล้างทุกอย่างนะครับ พวกฆ่าพวกโจรฆ่าพวกอะไรมันไม่ใช่ฮีโร่ มันเป็น anti-hero เพราะนั้นมันไม่มีแบบขาวๆเทาๆครับไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งดำเลย คือแม่งฆ่าทิ้งหมดเลยครับช็อตไฟฟ้าทิ้งหมดเลย มันก็เลยเป็นการเรียกแขกนะครับ Justice Society นะครับ Justice Society นี่เป็นเหมือนคล้ายๆ Justice League ไหม แต่เนี่ยเป็นการรวมตัวของฮีโร่4คนนะครับ มี Hawkman นะก็จะเป็นตัวหลักนะครับ เหมือนจะเป็นคนที่รวยที่สุดปะขับเครื่องบินมาใช่ไหม แล้วก็มี Doctor Fate นะครับ มี Cyclone แล้วก็ Atom Smasher นะครับ แต่ละคนก็จะมีพลังที่แตกต่างกันนะ อย่าง Hawkman เนี่ย จริงๆใน comic น่าจะเป็นคนขาวนะ แต่ว่านี่เขาก็เปลี่ยนมาเป็นคนดำใช่ไหมครับ ก็เท่นะ มีพลังแบบมีโป่งมีปีก แล้วก็มีอาวุธนะครับ ซึ่งเปลี่ยนได้เป็นตัวของไอตัวหนามๆเป็นขวานเป็นอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งมันน่าจะเป็น god ที่เขาแบบมีพลังแบบ god อียิปต์ประมาณนั้นป่ะไหม ก็เท่นะครับ แล้วก็มีความมีพลังเหนือมนุษย์ด้วย เพราะว่าตอนซัดกับ Black Adam เนี่ย ก็สู้กันได้นะ คือโดนต่อยหมัดเดียวแล้วไม่ตาย แสดงว่ามีพลังเหนือมนุษย์นะครับ Doctor Fate นี่อารมณ์แบบ Doctor Strange เลยครับ มีพลังเวทนะ ก็มองเห็นอนาคตได้ แล้วก็ มันก็ <laughs> เหมือน Doctor Strange ทุกอย่างเลยนะครับ ไซโคลนก็เหมือนกับ Storm นะครับ ที่แบบว่าเรียกพายุได้นะ ใช้พลังทอร์นาโดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ Atom Smasher ก็มีการขยายร่างนะครับ ขยายอะตอมตัวเองเป็นตัวยักษ์ได้นะ ซึ่ง Atom Smasher เนี่ย character เขาจะคล้ายๆกับปีเตอร์พาร์เกอร์ครับ เหมือนสไปเดอร์แมนนะ จะมีความขี้เล่นนะครับ เป็นแบบหนุ่มหล่อขี้เล่นขี้เล่นตลกตลกอะไรประมาณนี้นะ ก็ 4 คนนี้ครับ อยู่ดีก็ <laughs> มึงมาจากไหนก็ไม่รู้ 4 คนก็มาสู้กับ Black Adam นะครับ ก็หนังก็มีแค่นี้แหละ ก็สู้ไปสู้กันมา แล้วก็มีอีกตัวร้ายหนึ่งที่จะเอามงกุฎไปนะครับ พอได้มงกุฎไปมันก็กลายเป็นตัวร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วทำให้ทีมไอ้ Justice Society เนี่ยต้องรวมพลังกับ Black Adam เพื่อสู้กับไอ้ตัวร้ายนั้น ก็ถ้าเป็นฝั่งคนดีรุมคนร้ายเนี่ยก็จะเรียกว่าทีมเวิร์กใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า <laughs> คนร้ายรุมพระเอกก็จะเป็นแบบว่าหมาหมู่ จะบอกว่ายังไงเดียมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะ เอาจริงๆถ้าพูดตรงๆเลยนะครับ อันนี้เข้ารีวิวเลย จากคะแนนเนี่ยคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่าคะแนนก็ไม่ดีนะครับ ในส่วนของหนังเรื่อง Black Adam เนี่ย ฝั่งคนดูเนี่ยจะชอบมากกว่านักรีวิวนะครับ เพราะว่าตอนที่ออกมาวันแรกๆเลยนะ ฝั่งของนักรีวิวเนี่ยครับ ให้ไปแค่แบบ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ มันค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดตอนนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ ผมเปิด Rotten Tomatoes เนี่ย 41% นะ ฝั่งคนดูเนี่ยให้ไป 89% แม่งโคตรจะสวนทางกันเลย เหมือนแบบคนดูบอกว่ากูชอบเว้ยนะครับ แต่นักรีวิวบอกมันห่วยมากนะครับ แล้วฝั่งของ IMDb ก็กลางๆนะ ได้ไป 7.2 นะครับ แต่คนโหวตยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีคนโหวตเยอะกว่านี้มากขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นเสาร์แรกของการเข้าฉายนะครับ มันแล้วแต่ประเทศใช่ไหม บางประเทศก็พุธพฤหัสนะครับ ส่วนใหญ่ แล้วมันจะเนี่ยโยงมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจบวันอาทิตย์เนี่ยคนโหวตน่าจะมากขึ้น คะแนนน่าจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับหนังมันเน้นไปในทางแอคชั่นเยอะนะครับ ผมว่ามันจะแอคชั่นอะไรกันนักกันหนากันไม่รู้ มันตีกัน ตีกันทั้งเรื่องเลยครับ คือ มันไม่เล่าเรื่องไม่มีอะไรเลยเหรอวะคือมันเล่าตอนแรกมานิดหน่อยว่าโอเค มีเด็กที่สมัย 5,000 ปีก่อนใช่ไหมที่ ต้องการ freedom นะครับต้องการให้มี ต้องการให้คนไม่มีทาสอ่ะคือต้องการให้ทาสเนี่ยหลุดพ้นมามีอิสระให้ได้นะครับคล้ายๆกับตอนดูชาแซมไหมคือเด็กที่มีพลัง มีใจสู้อ่ะแต่ว่าไม่มีร่างกายไม่มีพลังอะไรแล้วก็เทพก็ประทานพลังมาให้นะครับ โดยใช้คำว่าชาแซมนะครับก็ทำให้ได้พลังเทพเจ้ามาแล้วมันเก่งมากนะครับ นี่ก็เหมือนกัน Black Adam ก็เหมือนกันผม ช่วงนี้เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมขอคุยแบบมี spoil ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วก็อยากจะหลบ spoil ก็ ให้เลิกดูตอนนี้ได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าหนังเรื่องนี้ มันดีแต่มันไม่ได้สนุกขนาดนั้นมันสนุกแค่ฉากแอคชั่นนะแต่ให้คะแนนเนี่ยผมให้สัก 6.5 ไม่ก็7นะครับเต็ม10ผมให้ประมาณนี้ถ้าเข้าไปดูแอคชั่นอย่างเดียวดูได้ครับโอเคเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม spoil แล้วนะคือ Black Adam เนี่ยเขา จริงๆเขาได้พลังมาจากลูกนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยได้พลังชาซามาแต่ตัวเองกับแม่ใช่ไหมคือตัวเองกับแม่ไม่ใช่ตัวเองกับเมียเนี่ย กำลังจะตายแล้วโดนพวกทหารไล่ฆ่าใช่ไหมครับพอตายเสร็จลูกก็เลยมอบพลังชาแซมให้แล้วจังหวะที่มอบพลังชาแซมปุ๊บอะ ทหารแม่งยิงปึ๊กยิงธนูมาโดนลูกตายพอดีนะครับอะไรมันจะ แบบเป๊ะขนาดนั้นผมก็แบบ <laughs> ตอนผมดูในโรงผมก็บอกอ้าวส่งพลังชาแซมคืนไปสิ <laughs> ไม่ได้หรอวะคือหรือว่าโดนยิงปุ๊บแล้วตายเลยก็เลยส่งไม่ทันใช่ไหมคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบจังหวะแบบว่าให้พ่อเสร็จใช่ไหมพ่อมีพลังชาแซมแล้วพ่อก็เหมือนฮิวร่างกายแล้วแล้วพอลูกโดนลูกธนูปักปุ๊บก็ส่งชาแซมกลับไปเงี้ยไม่ได้หรอคือน่าเรื่องมันน่าจะไม่ work นะครับอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ตัวของเทดอดัมก็เลยได้พลังมาตั้งแต่ตอนนั้นครับคือเขาไม่ได้เป็นฮีโร่ตั้งแต่สมัยแรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้รูปปั้นที่อยู่ในเมืองเนี่ยไม่ใช่รูปปั้นของตัวเองแต่เป็น รูปปั้นของลูกชายเขาเองนะครับอันนี้ก็มีตรงนี้แหละที่มีความซับซ้อนหน่อยๆส่วนไอ้เรื่องมงกุฎก็ คือไอ้ตัวร้ายอ่ะมันต้องได้มงกุฎมาครอบครองแล้วมันต้องถูกฆ่าตายก่อน นะครับพอถูกฆ่าตายเสร็จก็ถูกส่งไปเหมือนส่งไปยมโลกอะไรเงี้ยแล้วถึงได้พลังกลับมานะครับตอนผมก็เลยงงตอนแรกว่า ในโรงไม่รู้มีใครสังเกตเห็นแต่ผมสังเกตเห็นว่าตอนแรกมึงบอกว่ามึงมี barrier ที่กันพลังของ Black Adam ได้ใช่ไหมแต่ตอนที่มึงยิงเด็กอ่ะ พอยิงเด็กปุ๊บแล้วมึงก็เอามือกดรีโมทเพื่อให้ barrier มันหลุดออกใช่ไหมครับแล้วตัวเองก็เลยถูกช็อตตายแล้ว Black Adam ก็มาช่วยเด็กทันผมมาสงสัยตั้งแต่แรกครับว่า อ้าว มึงเป็นคนบอกเองว่า barrier มึงดีนักดีหนาแล้วถ้ามึงจะปลดออกทำไมวะตอนที่จังหวะที่ฆ่าเด็กก็คือมันตั้งใจว่าให้ตัวเองตายนั่นแหละเพื่อจะเอาพลังมานะครับไอจุดนี้ก็คือผมก็สังเกตเห็นมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็ช็อตที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็เรื่องของเด็กครับไอตัวละครเด็กเนี่ยมันใส่มาทำไมวะคือไม่เข้าใจเลยหรือเพราะว่ามันเป็นเพราะมีเกี่ยวกับชาแซมมันก็เลยมีเด็กตัวละครเด็กไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับเรื่องเลยครับคือ มันมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้าใส่มาก็คงทำให้หนังมันดู friendly มากขึ้นไหม <laughs> คือครอบครัว ผมอะไปดูรอบนี้มาแล้วผมเห็นว่ามีคนเอาครอบครัวเอาลูกไปดูด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มัน PG 13 นะ แต่ว่าเด็กที่เข้ามาดูเนี่ย น้องมันไม่น่าจะถึง 13 นะครับ เพราะว่ามันมีฉากที่แบบย่างคนฆ่าคนอะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะโหดอยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยพอใส่เด็กมามันรู้สึกว่าโอเคหนังมันหนังสำหรับเด็กได้อยู่แหละหนังฮีโร่สำหรับเด็กได้อยู่ แต่ความจริง ก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ มันจะมีฉากที่ ตอนแรกๆเนี่ย Black Adam ตอนนี้ไปช่วยที่บ้านใช่ไหมครับมันก็เดินทะลุกำแพงทะลุกำแพงผมว่าโคตรรำคาญเลยมึงทะลุกำแพงมึงไม่มีประตูมึงไม่ใช้วะนะครับ แล้วบ้านแม่งก็พังหมดแล้ว แล้วตอนหลังเนี่ยที่มันมาสู้กับไอ้ฮอกแมนในบ้านอีกนะครับ ห้องเด็กพังหมดเลย ผมนี่แบบ มึงไปสู้กันไกลๆได้ไหมทำไมมึงต้องมาสู้ในห้องนะครับ สู้กันจนบ้านเขาพังไปหมดเนี่ยมึง ไม่แคร์เลยใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นความหงุดหงิดเล็กน้อยที่จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะมีความที่มี character ของแต่ละคนต่างกันนะครับ ผมชอบ Doctor Fate เหมือนกัน Doctor Fate มันดูแบบเท่ดูมีความแบบนุ่มลึก แล้วก็มีแบบนิ่งๆอ่ะมีปล่อย มุกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวของ Atom Smasher ก็จะมีฉากฮาๆคือด้วยความที่เขาอ่ะ ตัวของ Dwayne Johnson นะครับ The Rock เนี่ยผมอ่านข่าวมาว่า พอเขามา แสดงเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เริ่มคุยกับทางของ DC นะครับว่าอยากให้ทิศทางไปทางนี้ทางนี้ทางนี้คำถามก็คือว่ามึงเป็นใครใช่ไหมจริงๆ The Rock อ่ะเขาดังแล้วเขาก็แบบเป็นนักแสดงที่โคตรจะรวยโคตรจะแบบทำเงินหนังทุกเรื่องเขาทำเงินทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น เขาอ่ะแนะนำอะไร DC อ่ะ DC อ่ะควรฟังด้วยซ้ำเพราะ DC มึงอ่ะค่ายใหญ่จริง แต่ว่าตอนเนี้ยทำหนังไม่ทัน Marvel แล้วนะครับ อันนี้ต้องขอโทษแฟนๆ DC ด้วยแต่เอาจริงๆคือ ถ้าไม่นับจักรวาล comic หรือการ์ตูนอ่ะจักรวาลหนังอ่ะมันตามมาเวลไม่ทัน เพราะฉะนั้นมันต้อง มีคนมากระตุ้นหน่อยอย่าง The Rock ตอนเนี้ย The Rock เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ DC นะครับที่ผมอ่านมา เพราะฉะนั้น เขาอ่ะมี vision เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปรับตามเขานะครับ อย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องไม่เอาเลยครับ เอาแม่งบู๊อย่างเดียว เอาแม่ง slow motion ฉากบู๊แล้วก็มีใส่มุกตลกเล็กน้อยทำให้หนังไม่เครียดเกินไปนะ ก็จะเป็นหนังแบบบล็อกบัสเตอร์หนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ ก็คิดว่าอาจจะมาถูกทางแล้วนะ แล้วตอนจบก็มีเฮนรี่คาวิลนะครับ มีซูเปอร์แมนนะมาคุยด้วย ผมก็รู้สึกว่า โอเค คือจริงๆอ่ะดูใน ไอเวลาเรา search เรื่อง Black Adam มาแล้วดูตัวของนักแสดงครับ มันมีเฮนรี่คาวิลโผล่มา ตั้งแต่ในชื่อของรายชื่อนักแสดงอยู่แล้วนะ ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มีตัวของไอตัวหัวหน้าทีมตัวของ Suicide Squad ใช่ไหม ถ้าคนเคยดู Suicide Squad มาดู Peacemaker มาออกก็จะมี เอมิเลียฮาร์คอร์ดด้วยนะครับ คุณเจนนิเฟอร์ฮอลแลนด์นะ แฟนของเจมส์กันก็มาโผล่มาด้วยนะ ไอฉากที่เอาตัวของเท็ดอดัมไปฝากขังนะครับ <laughs> ฝากขังไว้ใต้น้ำนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เป็นการคุยกันหลังดูจบนะ มี part spoil ด้วย คุณดูหนังเรื่องนี้แล้วคุณชอบไหม ลอง Comment มาคุยกันหน่อยนะครับ คุณชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุด แล้วหนังเรื่องไหนที่คุณอยากดูต่อนะครับ อยากให้เจาะลึกลงไปที่เป็นทีมของ Justice Society ไหมหรือว่าคุณอยากจะดูหนังเดี่ยวของใครเลยนะครับอยากดูหนังเดี่ยวของ Atom Smasher หนังเดี่ยวของ Doctor Fate Hawkman หรือว่า Cyclone นะ Cyclone นี่ไม่น่าจะได้นะครับหนังเดี่ยวแต่ผมว่า Doctor Fate เนี่ยกับ Atom Smasher ไม่แน่นะครับถ้าจะมีหนังเดี่ยวอาจจะได้หรือไม่ก็รวมทั้งทีมเลยเนี่ย4คนว่ารวมทีมว่ามันมาเจอกันยังไงแล้วเคยมีภารกิจอะไรก่อนหน้านี้บ้างนะครับก็น่าสนใจนะ ในอนาคตอาจจะมีนะครับการรีวิวผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปกว่านี้ Comment เข้ามาคุยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วช่วงนี้คลิปเราก็มีสปอนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครใช้ VPN อยู่ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับใช้ฟรีก็ได้นะหรือจะพรีเมียมนะครับเราก็จะไปดูหนังดูซีรีส์ต่างประเทศได้แบบที่ผมดูอยู่นะครับประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ